5 4 3 2ไปพี่เจมมา
อ่ะที่ญี่ปุ่นเป็นอ่ะ
แฟนมี
สวัสดีครับ
แฟนมีตเห็นบอ กว่า
fan meet fan meet
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
แต่มีในรอบ10 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำ fan meet มาประมาณสัก6ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
โอ้
แต่อันนี้เหมือน
อ่า
เออ
โดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
อ่า อ่า แต่หลายคน
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เตรียม
อืม
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
อ่า
คือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมาก เป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆ แบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
เออ
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
อ่ะ จะจัดแล้วนะ
เจมส์ ไม่
ฮะ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
นะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
<laughs> เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อแต่เห็น
พยายาม
อ๋อ
ว่าบัตรหมดแบบภายในไม่
ทัน
เร็วมาก
ถึง5 นาที
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600คนครับ
โอ้
เล็กเหรอ
โอ้อันนี้เรื่องเล็กแล้ว
โห
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไร
เออ
พี่เจมส์ทำกลุ่มปิด
เงี้ยครับ
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสังคมอะไรสังคม <laughs> คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคอยู่แล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็ไป
อืม
เหมือน
เพิ่มรอบ
ทำบุญร่วมกัน
แฟน
ได้ไหมพี่เจมส์
กับแฟนคลับ
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่มรอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คน
ครับ
ขายบัตรออนไลน์
ดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
เหมือน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นทั้งที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
แฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันซึ่งมันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าวๆอ๋
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20
อ
เพลงเนี่ย
ร้องคนเดียวเหรอ
3 ชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โหเก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก600คิว
เออ
ใช่ครับมีถ่ายรูปหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ครับ
นาน
จริง
จริงเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่พูดความในใจ
เออ ซินดราม่า
ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการบันเทิง
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับเชิญไหมมี guest ไหมในงาน
มีเกสไหมเออ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
มีแต่มีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลย
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โมคนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ
แขกรับเชิญ้ไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราตัดเอาสังคม
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
เออเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ว่าเขาไปไหม
คิวเขา
เรา
ครับผม
จะว่างไหมเนี่ย
จะมีเวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับแต่ลองชวนดูว่าวันอาทิตย์ว่างไหม
เออ เรา run คนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
<laughs> ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ๋อ
คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี
ก็ไม่รู้
4 5 6 ปี
มีอีกไหม
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่า
ได้
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
รอบหน้ารอบหน้า
อ่ะ
แอบควรถามทริปญี่ปุ่น
วาเลนไทน์
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่
นิดนึงค่ะ
ฉลอง
ครับ
เจมส์
วาเลนไทน์ที่
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะคือ
ครับ
อืม
เป็น
ถ้าถามสวีทไหมเอ่ยคะ
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่
เห็นเพื่อนก็เข้าไป
เป็น
า
แซวยาวเลยค่ะ
ชุดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของ <laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ่า
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เอ อ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
กดดันไหมกด
แซงทุกคู่
อ๋อนี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เขาโบยทุกคนเขาโบยทุกคนเลยยกเว้นคู่ตัวเอง
ใช่ เออเขาบอกทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
<laughs>
<laughs>
เตรียมพร้อมไหมเตรียมพร้อม
เออ
ก็ยังไม่พร้อมหรือ
ไหม
ครับ
ว่าไงไม่แซงใช่ไหมพี่
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้วลูกก็เพิ่งคลอด
อ่า
มีพี่เกตตัดไป
อ่า
โอ้ทำไมยัง
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยอะไรเลยเหรอ
เขาจะแซงเธอก็ได้นะ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋
้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับเราตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อืม
อเล็กอ่ะ
พี่บอย
อเล็กกับพี่
โบ
โบแล้วก็มีพี่บอย
อ่า อ่า
กาแฟ
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
ผม
เรา
รวมเราด้วยนะ
ว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
โปมา
เออ สามคู่
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร
พี่
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่โบยผมน่าจะไปก่อน
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
เออ
สูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยแล้ว
เหรอ
เออ
<laughs> ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
เขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ่ะ เขายังไม่มีกันเหรอ
ก็เดี๋ยว
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
<laughs> ครับแบบว่า
เอา fan meeting ก่อนตอนนี้
ใช่ เพราะว่า
เอาไป meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่า
อ่
อ่า fan meeting
ใช่ไหม
า
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
วันที่นี้ อ่า
อ่ารับ
ชวน
ผมจะพยายามทำเต็ม
ลื่น
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
ที่
โอ๊ยเดี๋ยว
เอ้า
ชวนไหม
ฮะ
ชวนไปดูกันไหมครับ
ส่วนตัวไหม <laughs> โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
insert ก่อน insert ก่อน
อ่ะพี่เจมส์ insert ลูก อ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์ตัวนี้หนึ่งสองโอเค